เลิกนางแบบควงนางเอกทำบุญ รู้จักเพิร์ธ วีริณฐ์สรานางเอกหน้าใหม่ควงคู่ทอย ปฐมพงศ์เผยสถานะที่แท้จริง หลังปล่อยให้แฟนๆตามสืบกันมาสองวันว่าทอย ปฐมพงศ์พระเอกหน้าใสผู้เพิ่งโสดหมาดๆหลังเลิกลากับจีน่าเดอะเฟสไป เดินทางทำบุญที่วัดโสธรกับสาวคนไหนล่าสุด ไม่ต้องเดาไม่ต้องตามสืบให้เหนื่อยละจ้าเพราะเพจดังข่าวบันเทิงช่องแปดเขาเปิดภาพให้ดูกันแบบจัดๆงานนี้ยังบอกไว้อีกว่าสาวที่ไปกับหนุ่มทอยหน้าละไม้คล้ายนางเอกช่องดังช่องหนึ่งไม่รู้ว่าจะแค่เพื่อนร่วมงานหรือเปล่าต้องรอฟังจากปากทอยเอง แต่สืบมาจากวงในว่าทอยก็มีสาวๆเข้ามากรี๊ดไม่ขาดสายเพราะความเป็นผู้ชาย friendly ล่าสุดวงในคนใกล้ชิดเผยกับสื่อดังว่าเขาทั้งคู่แท้จริงแล้ว เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันสนิทกัน ภาพที่เห็นเดินข้างๆกันนั้นคือ สาวเพิร์ธมีโปรเจกต์ต้องไปทำกับเพื่อนมหาลัยที่วัดช่วงกำลังกลับบังเอิญเจอหนุ่มทอยพอดี เลยมีการทักทายกันเท่านั้นพร้อมทั้งยืนยันว่าสาวเพิร์ธไม่ใช่สาวคนใหม่ของหนุ่มทอยแน่นอนสำหรับเพิร์ธ วีริณฐ์สราตั้งกิจสุวานิชเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองห้าสี่หก ที่กรุงเทพมหานคร จบศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาและศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ผลงานที่ทำให้หลายคนรู้จักเพิร์ธคือซีรีส์ Why Are You The Series เพราะรักใช่หรือเปล่า ด้านชีวิตในวงการบันเทิงเพิร์ธวีริณฐ์สรา เข้าสู่วงการบันเทิงในการถ่ายแบบและถ่ายโฆษณา โดยผลงานของการแสดงคือมิวสิกวิดีโอ เป็นผลงานแรก เพลงถูกใจคนนี้ I Crush on You ของเซนต์สุภพงศ์ อุดมแก้วกาญจนา ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกคน ชีวิตของเด็กโรงเรียนหญิงล้วน ในโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีที่ประจำไว้นัดกันค่ะ เป็นที่กินข้าวหรือจะเป็นที่นัดเจอกัน ก่อนเข้าโรงเรียนจะได้เดินเข้าโรงเรียนพร้อมกัน ที่สำคัญโรงเรียนหนูก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก อีกอย่างที่โรงเรียนอื่นไม่มีคือท่าเรือค่ะ โรงเรียนของเพิร์ธจะมีท่าเรือติดอยู่ เวลาจะไปเข้าโรงเรียนต้องแวะซื้อของที่ท่าเรือก่อน ตอนหลังเลิกเรียนก็ต้องไปกินข้าวที่ท่าเรือ เมนูที่เพิร์ธกินบ่อยที่สุดที่ท่าเรือคือยำมาม่าค่ะ ถือเป็นของดีประจำท่าเรือเลย ในอนาคตอาจจะเห็นเพิร์ธเป็นเจ้าของร้านอาหาร อยากมีธุรกิจส่วนตัวค่ะ อยากเปิดร้านอาหารร้านขนมเพราะเพิร์ธชอบกินด้วยแล้วก็ชอบทำอาหาร กับขนมค่ะ ถ้าอาหารจะชอบทำสปาเกตตี้ ส่วนขนมเพิร์ธก็จะทำขนมที่ไม่ต้องใช้ตู้อบอย่างบลูเบอรี่ชีสพายค่ะ แต่ว่ายังไม่กล้าให้เพื่อนลองชิมนะคะ ให้แค่ที่บ้านชิมดูก่อน แต่ทุกคนก็บอกว่าอร่อย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ